ก็เป็นเรื่องของหลักการเรื่องของหน้าที่ความเป็นมืออาชีพในการทำงานทั้งนั้นนะครับ โอเค
ค่ะขอบ
ครับขอบคุณมากครับรอนานไหมนี่
นานตั้งแต่บ่ายโมง
รอรอ ขอโทษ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 
พี่พี่คะ
พี่ทิมคะขอประเด็นสุดท้ายหน่อยได้ไหมคะกรณี
นี่นี่พอบอกว่ารอนานเลยต้องให้เลยใช่ไหม
กรณีที่สวสมชายนะคะ ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่าการจับปลาสองมืออยากได้ทั้งอ่าตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็อ่าอยากจะรักษาตำแหน่งของรองประธานสภาเขาก็เลยมองว่าแค่อยากได้อยากได้แค่ตำแหน่งหรือว่าอยากได้อำนาจตรงนี้พี่ทิมมอง
สามสามประเด็นครับอันที่หนึ่งก็คือยังไม่ได้เห็นโพสต์ของคุณสมชายนะก็อยู่บนเวทีตลอดอันที่สองก็คงเป็นหนึ่งในความคิดของคนหมู่มากจำนวนมากก็คือเป็นความคิดของคุณสมชายเองอันที่สามก็คงไม่ได้เป็นเกมหรือไม่ได้เป็นการจับปลาสองมือแต่อย่างใดก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงว่าผมเห็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวแล้วก็ลาออกเปิดทางเพื่อที่จะให้สสสามารถที่จะ มีให้สภามีผู้นำฝ่ายค้านเพื่อแก้ปัญหาทั้งมหภาคและก็จุลภาคได้มันก็มีอยู่แค่นั้นครับไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น
หลายคนมองว่าการจะเอาทั้งสองตำแหน่งเนี่ยพี่ทิมเขามองว่าเป็นเล่ห์เหลี่ยมเหมือนเป็นการรักษาอำนาจไม่ต่างกับรัฐบาลชุดก่อนๆพี่ทิมอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ไหมคะ
มันมันไม่ได้เป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องที่ กฎกติกาที่บิดเบี้ยวจากรัฐธรรมนูญหกสิบเขากำหนดมาไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็เราก็ตัดสินใจตามกฎกติกาที่มันมีอยู่นะตอนนั้นตามมาตราหนึ่งร้อยหกผมก็ต้องลาออกก็จบแค่นั้นนะครับแล้วส่วนที่สองเนี่ยก็อย่าเพิ่งอนุมานไปไกลก็ลองฟังเหตุผลนะครับความจำเป็น สิ่งที่ในเมื่อภาวะสภาวะเป็นแบบนี้แล้วก็เลยต้องเลือกที่จะบริหารจัดการแบบนี้อย่างน้อยก็ตรงไปตรงมากับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคิดไปไกลครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แถมให้นะเนี่ยเห็นรอนะ
พี่ทิมไปกินเบียร์บางกระเจ้าเปล่า อ้าวพี่ทิมไป
ผมไป
บางกะดี
บางกะดี
ไปมาจากระยอง
แต่เอารูปไปประมูลให้เอารูปไปประมูลที่นั่น
โอเคแต่พวกหนูไปบางกระเจ้า
ที่อัพล็อกลิฟต์ซ้ายให้